จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ปลดล็อก ปรับเปลี่ยน เปิดกว้าง ยกกำลังสอง เพื่อการศึกษาไทยสู่ความเป็นเลิศ และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา อาชีวะยกกำลังสอง สร้างคุณภาพ นำปริมาณ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี สถานศึกษาของรัฐ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา พื้นที่จัดตั้งแวดล้อมไปด้วยนิคมอุตสาหกรรม ภายในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี มีหน้าที่พัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศวิทยาลัยดำเนินการสร้างคุณภาพในการจัดการศึกษา โดยได้พัฒนาตามหลักปณิธานที่ว่า วินัยเด่น เน้นวิชาการ วินัยเด่น วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ได้วางมาตรการดูแลบุตรหลานของผู้ปกครองทุกคน ดังลูกหลานของเราเอง เพื่อให้เกิดความมั่นใจของผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอน มีนโยบายให้ประเมินผลการเรียนทุกกิจกรรมผ่านโปรแกรม อาร์ เอ็ม เอส และการเรียนภาคปฏิบัติทุกแผนกวิชา จะต้องให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนสวมใส่ชุด safety ในระหว่างปฏิบัติงาน เน้นวิชาการ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี มุ่งเน้นคุณภาพของการจัดการศึกษา โดยได้ปรับปรุงและพัฒนาวิทยาลัยในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาครุภัณฑ์สมัยใหม่ ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน การสร้างห้องปฏิบัติการใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนจากโรงงานอุตสาหกรรมชั้นนำ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีพร้อมแล้ว ที่จะพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน แสวงหาความร่วมมือ เพื่อมุ่งให้กับผู้สำเร็จการศึกษา สามารถออกไปประกอบอาชีพได้ ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน มีความเชื่อมั่นในตนเอง ในวิชาชีพ สามารถสร้างงานประกอบอาชีพได้อย่างอิสระ มีพื้นฐานความรู้เพียงพอสำหรับการศึกษาต่อ โครงการออมสินอาชีวะ สร้างอาชีพสู่ชุมชน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และธนาคารออมสิน เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษานำความรู้ด้านอาชีพ ไปพัฒนาทักษะด้านงานช่าง งานฝีมือ และเป็นการเสริมสร้างเครือข่ายความรู้ พัฒนา และสร้างอาชีพให้กับชุมชน เพื่อสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ รวมทั้งการเสริมสร้างพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านช่างฝีมือ ให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ โดยเฉพาะในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า หลังจากทางวิทยาลัยได้ออกประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนได้ทราบถึงโครงการที่ดี ชุมชนต่างๆมีความสนใจในการอบรมสร้างอาชีพ ยิ่งในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีได้คัดเลือกชุมชนทั้งหมด สาม ชุมชน ที่จะเข้ารับการฝึกอบรมดังนี้ หนึ่ง ชุมชนตำบลหมอนนาง หลักสูตรการอบรมช่างล้าง และบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศ สอง ชุมชนตำบลท่าบุญมี หลักสูตรการอบรมช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ สาม ชุมชนตำบลกุดโง้ง หลักสูตรการอบรมช่างซ่อมมุ้งลวดและเหล็กดัด หลังจากการลงพื้นที่สำรวจเรียบร้อยแล้ว จึงเริ่มทำการอบรมตามหลักสูตรในลำดับต่อไปนี้ หนึ่ง หลักสูตรการอบรมช่างล้างและบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศ ชุมชนตำบลหมอนนาง ในวันที่ ห้า และวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยากรให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศ ขั้นตอนการตรวจสอบ และการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศเบื้องต้น รวมถึงการอบรมเชิงปฏิบัติการเบื้องต้น ได้อธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้งาน การตรวจสอบการทำงานของเครื่องปรับอากาศ กระบวนการล้าง และการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศ ณ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เข้าร่วมอบรมลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริง ณ เทศบาลตำบลหมอนนาง มีผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรการอบรมช่างล้าง และบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศจำนวน ยี่สิบ คน สอง หลักสูตรการอบรมช่างซ่อมมุ้งลวดและเหล็กดัด ชุมชนตำบลกุดโง้ง ในวันที่ ห้า และวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยากรได้ให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเครื่องมือ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมุ้งลวด รวมถึงวิธีการทำมุ้งลวดตั้งแต่โครงสร้าง จนถึงการติดตั้งมุ้งลวดกับวงกบหน้าต่าง และวงกบประตู ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เข้าร่วมการอบรมได้ลงมือปฏิบัติงานจริง โดยการสร้างบานหน้าต่าง และประตูด้วยตนเอง รวมถึงขั้นตอนติดตั้งต่างๆ ณ เทศบาลตำบลกุดโง้ง มีผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรอบรมช่างซ่อมมุ้งลวดและเหล็กดัดจำนวน ยี่สิบสาม คน สาม หลักสูตรการอบรมช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ชุมชนตำบลท่าบุญมี ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยากรให้ความรู้พื้นฐาน และแนวทางในการบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ การแก้ไขปัญหาอย่างถูกวิธี รวมถึงเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงานให้กับผู้เข้ารับการอบรม ในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เข้ารับการอบรมได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยการตรวจเช็ครถจักรยานยนต์ของตนเอง ณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าบุญมี มีผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรการอบรมช่างซ่อมรถจักรยานยนต์จำนวน ยี่สิบ คน ในการนี้วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีได้ทำการอบรมหลักสูตรสร้างอาชีพเรียบร้อยแล้ว จึงขอขอบพระคุณสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และธนาคารออมสินที่ได้สนับสนุนและให้โอกาสวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีเรื่อยมา